สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับ นี่คือ 360 องศา Go Green ช่วงเวลาของคุณ ช่วงเวลาของโลกกับผม แซคธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณ กับมิติใหม่ channel 5 Go Green ภายใต้สถานีเพื่อความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อมในข่าวภาคค่ำททบ5และวันนี้เรื่องจริงความเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสุดขั้วน่าติดตามดังนี้ครับ จีนอ่วมแค่ครึ่งปี 2567 เจอภัยพิบัติเล่นงานสูญแล้ว 1,300 ล้านดอลลาร์กระทบคน 33 ล้านคน นักพยากรณ์สหรัฐชี้ลานิญาจะเกิดช่วงสิงหาถึงตุลา 67 ถึง 70% อากาศไทยครึ่งหลังกรกฎาคมเตรียมเจอฝนเพิ่มยาวถึงสิ้นฤดูฝน EU เตรียมกดดันให้นานาประเทศปฏิบัติตามคำสัญญาเปลี่ยนผ่านเชื้อเพลิงฟอสซิลในการประชุม COP29 ปลายปี ในการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้มาจับตาผู้เชี่ยวชาญจากกรมอุตุนิยมวิทยาจะมาเผยไทยจะเผชิญกับสภาวะลานิญาอย่างไร ในการจับตาสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานโลกจันทร์ที่ 15 กรกฎาคม 2567 มาเริ่มที่การดูความสูญเสียจากหายนะภัยจากภัยพิบัติทางธรรมชาติที่จีนเจอมาตลอดครึ่งแรกของปีนี้ว่าอ่วมจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่มาเร้าให้ภัยพิบัติรุนแรงสุดขั้วขึ้นไปอีกขนาดไหนเมื่อ จีนเผยตัวเลขความเสียหายจากภัยพิบัติทางธรรมชาติที่แค่ครึ่งแรกของปี 2567 ก็มีมูลค่าสูงถึง 13,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว 455,000 ล้านบาทไทยครับทำให้ชาวจีนต้องเดือดร้อนถึง 33 ล้านคน ภัยพิบัติทางธรรมชาตินั้นก็เช่นการมีหิมะตกหนักแผ่นดินไหว 22 ครั้งซึ่งรวมถึงขนาด 7.1 ที่เกิดขึ้นทางตะวันตกเฉียงเหนือของซินเจียงด้วยนอกจากนี้ก็มีดินถล่มทางตะวันตกเฉียงใต้และอุทกภัยในแม่น้ำหวงโหและจังหวัดทางภาคใต้โดยในจำนวนชาวจีนที่ได้รับผลกระทบเกือบ 33 ล้านคนนี้มีผู้เสียชีวิตและสูญหายจากสภาพอากาศสุดขั้วด้วย 322 คนถือเป็นการสูญเสียทางเศรษฐกิจของประเทศโดยตรงกว่า 13,000 ล้านดอลลาร์ที่มากที่สุดนับตั้งแต่ปี 2562 ซึ่งทำให้เกิดความเสียหายแก่พื้นที่เกษตรกรรม 3.17 ล้านเฮกตาร์หรือประมาณเกือบ 20 ล้านไร่ด้วยนะครับสำหรับงบประมาณที่จีนต้องจัดสรรลงไปเพื่อเยียวยาและจัดการกับภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในปีนี้คาดจะมีถึง 4,170 ล้านหยวนหรือกว่า 28,000 ล้านบาทครับกลายเป็นความสูญเสียที่ซ้ำการเสียโอกาสในการนำงบประมาณก้อนดังกล่าวไปพัฒนาประเทศในด้านอื่นๆด้วยนะครับโดยความแปรปรวนของอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นทำลายสถิติในช่วงที่ไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ รวมถึงปริมาณน้ำฝนหรือหิมะที่มีความไม่แน่นอนมากขึ้น ถือเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศต่อสภาพอากาศสุดขั้วที่เกิดขึ้นกับประเทศจีนครับทางการจีนกล่าวว่าฤดูน้ำท่วมที่จะเกิดขึ้นจากนี้ก็จะทำให้มีความเสี่ยงทุกประเภทเพิ่มขึ้นอย่างมาก สิ่งที่เกิดขึ้นกับจีนจึงเป็นเรื่องที่นานาประเทศต้องให้ความสำคัญด้านความปลอดภัย การป้องกันภัยพิบัติและการบรรเทาทุกข์เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับภัยพิบัติจากสภาพอากาศสุดขั้วด้วยเช่นกันนะครับ งั้นตอนนี้ก็มาอัปเดตครับว่าการติดตามปรากฏการณ์ที่สร้างความแปรปรวนให้ลักษณะอากาศของโลกอย่างลานิญาล่าสุดเป็นอย่างไร เมื่อนักพยากรณ์อากาศของรัฐบาลสหรัฐรายงานว่าปรากฏการณ์ลานิญาจะมีโอกาสถึง 70% ที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นในช่วงสิงหาคมถึงตุลาคมครับโดยศูนย์พยากรณ์สภาพอากาศแห่งชาติหรือ CPC ก็ยังคาดการณ์ว่าสภาวะเป็นกลางระหว่างลานิญาและเอลนิโยจะดำเนินต่อไปอีกหลายเดือนและจะมีโอกาสสูงถึง 79% ที่ลานิญาอาจไปเกิดในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงมกราคมปีหน้าด้วยลานิญานั้นเป็นรูปแบบของสภาพอากาศของภูมิอากาศที่เริ่มต้นด้วยอุณหภูมิน้ำทะเลในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนกลางด้านตะวันออกที่เย็นกว่าปกติซึ่งจะไปเชื่อมโยงกับการเกิดภัยแล้งในยุโรปตะวันออกเฉียงใต้และอเมริกาใต้อย่างอาร์เจนตินาอุรุกวัยและชิลีครับรวมถึงการเพิ่มความถี่ของพายุเฮอริเคนในทะเลแคริบเบียนด้วยส่วนประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไทยเรานั้นก็จะได้รับความสัมพันธ์ไปในทางที่จะมีฝนตกที่เพิ่มขึ้นช่วยเพิ่มสภาพอากาศที่ชื้นและช่วยเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรทำให้พื้นที่ที่เจอแล้งสุดขีดจากเอลนิโยในรอบปีที่ผ่านมาอาจจะจบลงไปด้วยนะครับ สำหรับไทยครับเมื่อพอทราบแล้วว่าเราจะมีผลกระทบในเชิงของการมีฝนที่เพิ่มขึ้นหากโลกเข้าสู่สภาวะลานิญางั้นตอนนี้ก็กลางเดือนกรกฎาคมแล้วมาดูกันว่าอากาศในช่วงครึ่งหลังเดือนกรกฎาคมคุณผู้ชมจะเจอกับลักษณะอากาศของแต่ละท่านอย่างไรนะครับ ครึ่งหลังเดือนกรกฎาคมนั้นเป็นช่วงที่ปัจจัยให้ฝนไทยไม่ว่าจะเป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลมหลักประจำฤดูฝนและร่องมรสุมหรือร่องฝนจะมีความแข็งแรงกว่าตอนครึ่งแรกของเดือนนะครับและก็2เดือนแรกของการเข้าสู่ฤดูฝนปีนี้ที่เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 20 พฤษภาคมด้วยนะครับทำให้จะไปสู่แนวโน้มใหญ่ครับที่ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนกลางถึงล่างนั้นฝนรวมเดือนกรกฎาคมจะใกล้เคียงค่าปกติถึงมากกว่าค่าปกตินะครับส่วนภาคเหนือตอนบนด้านตะวันออกของภาคอีสานและภาคใต้ตอนบนฝนรวมก็อาจจะยังน้อยกว่าค่าปกติอยู่ครับจึงขอบอกให้คุณผู้ชมนะครับเตรียมเลยครับกับการปรับตัวเพื่ออยู่กับฝนที่จะเพิ่มขึ้นในช่วงครึ่งหลังเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปด้วยโอกาสของการมีฝนตกในภาคเหนืออีสานกลางกทมและภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยที่ 40-60% ของพื้นที่ส่วนภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนจะมีมากถึง 60-80% เลยนะครับนอกจากนี้ตั้งแต่เดือนหน้าฝนก็มีแนวโน้มจะเพิ่มมากกว่านี้อีกนะครับจากผลของการที่โลกเข้าสู่ภาวะลานิญานั่นเองจึงต้องวางแผนการใช้น้ำที่อาจจะเจอฝนมากถึงขั้นท่วมไปจนกว่าจะสิ้นสุดฤดูฝนในกลางเดือนตุลาคมด้วยนะครับส่งท้ายครับกับการติดตามสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานโลกประจำวันด้วยการดูความเคลื่อนไหวในการลดโลกร้อนที่มีสัญญาณมาจาก EU ครับเมื่อสหภาพยุโรปหรือ EU จะกดดันให้การประชุมโลกร้อน COP29 ปลายปีนี้ประเทศต่างๆต้องปฏิบัติตามข้อตกลงเปลี่ยนผ่านการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลให้สำเร็จมากขึ้นครับ รอยเตอร์นะครับเปิดเผยร่างรายงานการประชุมสุดยอดสภาพภูมิอากาศแห่งสหประชาชาติปีนี้ที่จัดขึ้นที่บากูอาเซอร์ไบจันในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับว่าจะเน้นเรื่องทางการเงินโดยประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่เช่น 27 ประเทศในสหภาพยุโรปอยู่ภายใต้แรงกดดันให้ตกลงมอบเงินมากขึ้นในการช่วยเหลือประเทศที่ยากจนกว่าในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศครับอย่างไรก็ตามบรัสเซลส์ได้แสดงความต้องการให้ประเทศต่างๆเพิ่มความพยายามในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกโดยปฏิบัติตามข้อตกลงCOP28 เมื่อปีที่แล้วที่ดูไบเพื่อเปลี่ยนผ่านการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลด้วยนะครับสำหรับการเจรจาด้านสภาพภูมิอากาศเบื้องต้นของสหประชาชาติเมื่อเดือนที่แล้วมีความก้าวหน้าน้อยมากเลยครับในการทำให้เกิดการเปลี่ยนผ่านเชื้อเพลิงฟอสซิลโดยประเทศในยุโรปและรัฐที่เป็นเกาะที่เปราะบางทางสภาพภูมิอากาศกล่าวว่าผู้ผลิตน้ำมันและก๊าซรายใหญ่ขัดขวางการพยายามในการเจรจาเรื่องนี้ทั้งหมดนี้คือความหลากหลายของข้อมูลที่เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อความมั่นคงของชีวิตเราในทุกๆด้านนะครับจากปัญหาสิ่งแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่เกิดขึ้นโดยฝีมือมนุษย์เราต้อง Go Green ไปด้วยกันครับถึงจะหยุดยั้งปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้ และในการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้ครับเราจะมาคุยโฟกัสเกี่ยวกับสถานการณ์หากโลกเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ลานิญาแล้วประเทศไทยจะได้รับผลกระทบอย่างไรไปฟังกันแบบชัดๆกับนักวิจัยศูนย์ภูมิอากาศกองพัฒนาอุตุนิยมวิทยากรมอุตุนิยมวิทยาดร.ชลัมอุ่นอารีครับสวัสดีครับดร.ครับ
สวัสดีครับคุณแจ๊คครับ
ขอบคุณที่มาร่วมรายการนะครับ
ครับผม
วันนี้ดร.จะมาบอกอะไรเกี่ยวกับลานิญาให้คุณผู้ชมทางบ้านทราบครับ
คือปีที่แล้วเนี่ยเรากังวลกับเอลนิโยเนาะ
ครับ
กังวลกับภัยแล้งที่รุนแรงที่จะเกิดขึ้นแล้วส่งผลกระทบต่อโดยเฉพาะภาคเกษตร
ครับ
ปีนี้ ลานิญามาไวกว่าที่คิด
แต่คนกลัวเรื่องนี้เยอะนะ
ใช่
ดร.จะบอกให้รู้หมดใช่ไหมครับว่าควรเข้าใจยังไง
ใช่จริงๆแล้วไม่อยากให้ตระหนก
ตระหนก
กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะเพราะว่าถ้าเรามีความรู้เกี่ยวกับลานิญาดีพอเนี่ยเราจะสามารถวางแผนเพื่อรับมือมันได้ว่าลานิญาจะทำให้เกิดน้ำท่วมหรือทำให้ปริมาณฝนมากจนกระทั่งเรารับมือไม่ได้หรือเปล่า
น่าสนใจอย่างยิ่งครับงั้นสักครู่มาติดตามกับ360 องศา Go Green ครับ